อีหยังนั่น
ฮังมดแดงแหม บ่เคยได้ยินบ่ มดแดงแฝงพวงมะม่วงน่ะแหม
เอ้า เคยแล้ว
เอ้า กะมันแปลว่า มีเฮาไปมักเขา แอบมักเขาจั่งซี้นะ แล้วเฮาก็ไปหวงไว้ บ่ให้คนอื่นมาจีบ ก็คือจั่งมดนี่ล่ะ มาเฝ้าอยู่นั่นล่ะ เฝ้าบักม่วงไว้ บ่ให้ผู้ใดมาเอา ซี้ล่ะ
โอ้ย เว้าจั่งซี้แปลว่ามีคนมาจีบบ่
ก็บ่ล่ะ
มีจักคนล่ะ
สามสี่คน
เอ้า ถ้าหาว่ายายสอนเด้อ เป็นก็บักม่วงเด้อ เขาเฝ้าไว้ สุดท้ายบ่ได้ผู้ใดจักคน
เอา